ครั้งแรกในประเทศไทย งานแสดงสินค้าและบริการวงจรอิเล็กทรอนิกส์แห่งเอเชีย หรือ Thailand Electronics Circuit Asia 2024 พร้อมย้ำถึงศักยภาพไทยฐานผลิต PCB อันดับ 1 ของอาเซียน มุ่งสู่การเป็นเจ้าภาพประชุมวงจรอิเล็กทรอนิกส์ระดับโลก ปี 2027 เริ่มแล้วนะคะ ระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 กรกฎาคม 2567 ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคกรุงเทพ
ครับผมก็ผมว่าถือว่าประสบความสำเร็จนะครับทุกเป้าหมายที่เราวางไว้ก็ได้เกินเป้าหมายนะครับ แล้วก็จริงๆเราวางไว้ว่าเราน่าจะมีประมาณ 150 นะครับ ก็จริงๆเรามีเกิน exhibitor ที่เราวางไว้นะครับ แล้วก็ยังมี waiting list อีกประมาณ 50 คน นะครับในส่วนของ visitor เนี่ยที่จากบริษัทชั้นนำเนี่ยเราวางไว้ประมาณ 2,000 นะครับ แล้วก็ ที่มาจริงๆมา register pre register ไว้ก่อนเนี่ยประมาณ 3,100 นะครับ แล้วก็ยังเยอะขึ้นเรื่อยๆครับผม ครับผมมีนวัตกรรมค่อนข้างเยอะมากนะครับในงานนะครับ อยากให้ทุกคนมาดูนะครับ แล้วก็จะมีทั้งเครื่องจักรมีทั้งผู้ผลิตนะครับ มี supply chain มี raw material ครบทุกอย่างที่เกี่ยวกับการผลิต PCB นะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยตลอดทั้งงานเรายังมี speaker นะครับอีก ประมาณ 16 ท่านนะครับ ที่จะพูดเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆของ PCB industry เกี่ยวกับตลาดนะครับแล้วก็เกี่ยวกับทุกอย่างที่เป็น PCB ครับผม อ๋อหุ่นยนต์ AI นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย AI ก็จะเปลี่ยนตลาดอิเล็กทรอนิกส์ไปนะครับไปขั้นหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยPCB ก็จะเป็น PCB ที่ complex ขึ้นนะครับอิเล็กทรอนิกส์ก็จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่ค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ ผมเชื่อว่าตลาดก็จะ move on ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ ผมเชื่อว่าประเทศไทยจะได้ benefit กับตรงนี้ครับผม อย่างที่ท่านนฤตม์เรียนนะครับ จากปีที่แล้วมาถึงปีนี้เนี่ยมีโปรเจกต์ของ BOI เนี่ยประมาณ 50 โปรเจกต์นะครับ มีเงินลงทุนอยู่ประมาณ 150,000 ล้านนะครับ เรามั่นใจว่าภายใน 5 ปีเนี่ย เราจะเป็น อันดับ 4 ของโลกนะครับ แล้วก็จะเป็น ฐานการผลิตที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับผม ครับผมยังไงก็เชิญนะครับ งาน THECA นะครับอยู่ที่ฮอ101 นะครับ ผมว่าทั้งงานเนี่ยมีทั้งเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ Equipment Supply Chain นะครับ แล้วก็ยังได้รู้จัก บริษัทที่ผลิตในเมืองไทยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีความรู้นะครับ ยังสามารถฟัง speaker ที่จะมาพูดตลอดงานเนี่ยได้ถึง 16 คนด้วยกันนะครับ ที่มาจากทั่วโลกครับผม